อีก โอ้ย ผัดพริกแกงถั่วค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ย คลิปเมื่อตะกี้สาผัดพริกแกงแล้วมือไปโดน ตัว ตัดวิดีโอ อะไรนั่นน่ะ โอ้ย <coughs> เจ้าสิเผาเจ้าสิเผาลงกาดิ <coughs> รับประกันความอร่อยค่ะ <coughs> จามกันทั้งบ้าน เฮ้ยโอ้ย ผัดพริกแกงถั่ว จามทั้งบ้านเลยค่ะ จามทั้งตึก <laughs> รับประกันว่าอร่อยแน่นอน เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราให้สุกก่อนนะคะ ค่อยชิม แล้วก็จะตัดน้ำตาลทรายลงไปนิดนึง บ้านนี้จะไม่ใส่ชูรสค่ะ โอเค สักครู่นะคะ เสียงโขหม้อคือดัง <laughs> โอ้ เบรกคลิปว่าท่าน ขอโทษเด้อค่ะเด้อ อันผู้ฟัง อันท่านผู้ฟังค่ะ เบรกคลิปว่าท่าน อันหมู่เพิ่นเฮ็ด ลืมข่าวค่ะ ขอสุมาเตอะโอ้ย ขออภัยเด้อค่ะ เด้อ อีกสักครู่ แล้วก็เสร็จแล้วนะคะ เค็ม เผ็ด หวาน สามรสค่ะ ผัดพริกแกงหมู พริกแกงถั่ว ไม่รู้พริกแกงอะไร พริกแกงถั่วกันแล้วกัน ใส่หมู หมูใส่ถั่ว โอเค สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ จะรีบไปทำงานแล้วค่ะ สายแล้ว สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะทุกๆท่าน บ๊ายบาย พูน